สวัสดีครับกลับมาพบกับนัตโตะ แซด เอ็กซ์ อีกแล้วนะครับ หลังจากที่นัดห่างหายจากการลงคลิปใน YouTube ไปก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นัดกลับมาแล้วนะครับ ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยนัดก็จะกลับมา recap คลิปที่กำลังเป็นไวรัลในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือคลิปที่มิลลิไปขึ้นแสดงบนเวทีโคเชล่านะครับ โดยที่กระแสที่กำลังมาเลยอะในคลิปเนี่ยก็มีการพูดถึงข้าวเหนียวมะม่วงกันเต็มหน้าโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับที่มีคนทำคลิปเกี่ยวกับข้าวเหนียวมะม่วงเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมี Facebook นะครับ Instagram ต่างๆ หรือว่าเว็บไซต์ของพวกบล็อกเกอร์ต่างๆนะครับ คือนัดเห็นเยอะมาก วันนี้นัดก็เลยจะมา recap นะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้าแล้วก็คือ recap ตัวคลิป ที่มิลลิไปขึ้นบนเวทีโคเชล่านะครับ มาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยมิลลิเขาพูดถึงอะไรกันบ้าง
สวัสดีโคอีกับดิฉันมลิฉันคอยและพยาคูในการในวันนี้มาดามเลยสภาพอากาศในประเทศที่มีแสบฤดูคือร้อนร้อนนะและร้อนชิบหาย
โดยตัวคลิปนะครับที่เปิดมาก็จะเป็นการแนะนำตัวของมิลลินะครับ ที่พูดถึงว่าพบกับมิลลิเช่นเคย แล้วก็ตัวคลิปดังกล่าวหรือว่าท่อนก่อนหน้าที่มิลลีแรปนะครับ ก็จะมีการพูดถึงสภาพอากาศในประเทศไทยที่มีอยู่ สาม ฤดูก็คือร้อน ร้อนมาก แล้วก็ร้อนชิบหาย
I'm fine, I'm a, I'm a, I'm a fly. I feel kind of free when it's city side. I will tell you about my life. Oh.
โอเค ท่อนที่ผ่านมาเมื่อกี้มิลลีเขาก็จะแนะนำตัวเองอีกเหมือนกัน ก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไทยนะ แล้วก็เป็นไบเซ็กชวลด้วยนะครับ แล้วก็มีการเกริ่นว่าแบบเออเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของเขาให้ ทุกคนได้ฟังนะผ่านบทเพลงอะไร
Thailand so hot, so hot. I made it so hot. ไม่ไหวพุทธา no god, no god. ใส่
สำหรับท่อนที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะพูดถึงว่าเออ Thailand so hot ก็คือประเทศไทยร้อนมาก ก็มันจะไปคล้องกับก่อนหน้าที่มิลลีพูดถึงประเทศไทยมีสามฤดูนะครับ คือร้อนร้อนมากร้อนชิบหายใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะมีการเอาศาสนาประจำชาติ ไม่แน่ใจว่าเป็นศาสนาประจำชาติไทยหรือเปล่า แต่ว่าเป็นศาสนาที่คนไทยนับถือมากที่สุดละกัน พูดอย่างนี้ก็คือศาสนาพุทธ โดยที่เขาก็จะมีการพูดถึงว่า we ไหว้ Buddha no God no God นะครับ ก็คือ we ไหว้ Buddha Buddha ก็คือพระพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยหมายถึงเป็น feel แบบเรานับถือพระพุทธเจ้าเนาะ no God God ในที่นี้ก็อาจจะเป็น God ที่เป็นเทพเจ้าของ ต่างประเทศอาจจะ meaning อาจจะหมายถึงแบบพระเยซู หรือว่าอาจจะ meaning ไปถึงตัวเทพเจ้าของ ประเทศต่างๆ แบบฮินดู เอ้ย ฮินดูก็เป็นตัวแทน อาจจะ meaning ไปถึงตัว เทพเจ้าของอียิปต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในพอร์ตไอ้ไม่ชอบกินดอกลงแดกมาแลกก็แล้วก็จะเต้นเพลงแซ่บเดี๋ยวเขาแบบว่าแจ๊บแจ๊บแจ๊บแต่ก็แก้แพ้มาแค่ไอ้ไม่ แค่ก็คนเดียวข้างแค่คุณจำจับแอนบอกว่ามันอย่างเดียวมีประเทศอ่าไม่ได้แก่แก่แก่ใครก็รู้รอย
ส่วนท่อนนี้นะครับมิลลี่อ่ะเขาก็จะพูดถึงว่าคนไทยเนี่ยเขาก็จะมีการกินแมลงโดยที่ชื่อแมลงที่เขาได้พูดไปก็คือ ที่จับได้ก็คือตั๊กแตนใช่แล้วเขาก็มีการใช้สัทพจน์ซึ่งเป็นการเลียนเสียงธรรมชาติในการเคี้ยวอาหารนะครับก็คือแซบแซบแจ๊บแจ๊บแจ๊บอะไรอย่างเงี้ยเสียงเคี้ยวเนาะ
ก็รู้รอยนะไม่ใช่ไทยแลนด์ Understand one thing I didn't ride an elephant.
แล้วก็จะมีการพูดถึง Amazing Thailand ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับ ประเทศไทยที่มีอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจหลักในการ เขาเรียกว่าหารายได้จากธุรกิจนี้เป็นหลักก็คือการท่องเที่ยวซึ่ง Amazing Thailand เนี่ยก็เหมือนเคยเป็นหนึ่งในสโลแกนของททท.ครับแล้วก็มีการพูดถึง I didn't ride an elephant นะครับก็คือไม่ได้ขี่ช้างเหมือนที่แบบคนต่างชาติหรือว่าคนต่างประเทศเข้าใจเนาะว่าแบบเฮ้ยยูยังขี่ช้างอยู่หรือเปล่า
รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มีค่ะได้แต่ subway ในประเทศไทยในดินรอยบอยแบนด์เพื่อไปลงเรกัน But I can play ping pong with no hand I got people want to friend.
สอดคล้องจากท่อนเมื่อกี้นะครับที่มิลลีบอกว่า I didn't ride elephant ที่บอกว่าไม่ได้ขี่ช้างใช่ไหมที่เราพูดไปก่อนหน้าแล้วมิลลีเขาก็ขยายความด้วยการที่บอกว่าเออในประเทศไทยเราเนี่ยมันก็มี บี ที เอส นะมี Subway ซึ่ง Subway ในที่นี้ก็คือ เอ็ม อาร์ ที ท่อนนี้นะครับที่พูดถึง Little House in front of my house นั่นก็คือศาลพระภูมิ ซึ่งก็เป็น อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่คนไทยเนาะนับถือผีนับถือ ภูตผีปีศาจเออมันเป็นความเชื่อของคนไทยอะครับเขาก็เล่นกับจุดนี้แล้วก็ยังมีการเสียดสีนะครับเสียดสีคนรวยที่แบบทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับซึ่งมันถึงบ่งบอกถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำของสังคมในประเทศไทยซึ่งคนรวยก็คือรวยจัดเลยแต่ว่าคนจนก็คือแบบ ไม่มีอ่ะไม่มีคือไม่มีเลยนะครับ ครับสำหรับท่อนที่ยาวๆก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะมีการพูดถึง Popcat นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันที่แบบคนไทยร่วมมือร่วมใจกันกดปั๊บปั๊บปั๊บที่มันอ้าปาก อย่างเงี้ยรัวๆใช่ปะซึ่งคนไทยก็เล่นกันทั้งวันทั้งคืนเลยจนทำให้คนไทยเนี่ยเคยขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งนำไต้หวันได้นะครับ ท่อนนี้เขาจะบอกว่า Winner of Popcat All Night Long คนไทยของจริงเออใช่แล้วก็มีการพูดถึงเสาไฟกันกินนารีต้นละแสนละซีก็คือเป็นการพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่แหละที่ยังหาคำตอบ ที่ชัดเจนไม่ได้สักที แล้วก็มีการพูดถึงความวินเทจที่นั่นก็คือรถไฟสมัยรห้าที่ใช้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปีแล้วนะครับ
Everything you มันคือแบบ I love it. Country is good.
People is good, all food is good, but
จะมีท่อนสุดท้ายหรือเปล่าก่อนที่จะขึ้นไปเพลง Mirror เพลงสุดปังนะครับ ก็คือท่อน People is good, food is good, but that uncle is bad นั่นก็คือคนคนอะดีเยี่ยม อาหารก็อร่อยเยี่ยม แต่ว่า that uncle ลุงคนนั้น ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าเป็นใคร บูด บูดก็คือแบบแย่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปเล่น Mirror สุดปังกลับมาเพลง ข้าวเหนียวมะม่วงที่เป็นไวรัลในตอนนี้นะครับมันก็
ไม่ดีกว่านี้ right now ข้าวเหนียวมะม่วง that's what we talk about ลำไยทุเรียนขนุน we eat กับข้าว berry pussy get right let I get out.
สำหรับเพลงที่ท่อนท่อนที่ทำให้คนเป็นกระแสที่มิลลีเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมา eat มา eat ว่าสั้นขึ้นมา eat มารุอ้วยเออก็คือขึ้นมากินนะครับ ก็คือมีการพูดถึงข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเอง ซึ่งนอกจากข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยก็มีการพูดถึง coconut milk ด้วย ซึ่งท่อนนั้นก็จะหมายถึง coconut milk on my face เราไม่แน่ใจว่ามิลลีต้องการตีความแบบสองแง่สองง่ามหรือเปล่า เพราะ coconut milk มันก็จะเป็นสีขุ่นๆอยู่บนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ แล้วแต่คนตีความละกัน แล้วก็จะมีการพูดถึงลำไยทุเรียนขนุนที่คนไทยอ่ะสามารถเอาพวกนี้มา eat กับข้าว มา eat กับข้าวก็คือกินกับข้าว เราก็เลยจะเห็นขนมไทยที่เป็นข้าวเหนียวลำไยข้าวเหนียวทุเรียนหรือว่าข้าวเหนียวขนุนอะไรประมาณนี้ครับ ใช่ ซึ่งจากประเด็นทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามิลลีอ่ะเขาทำการเสียดสีหรือว่าทำการ ถ่ายทอดเนาะปัญหาในสังคมไทยหรือว่าเอกลักษณ์ในสังคมไทยที่ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยได้อย่างดีเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมิลลีเขาก็ไม่ได้ทำมา แค่ตอนที่จะไปขึ้นโคเชล่ามิลลีเขาเริ่มทำตั้งแต่แบบเข้ามาในวงการแรปเปอร์แรกๆเลย ถ้าทุกคนจำได้ขออนุญาตย้อนกลับไปตอนที่มิลลีเริ่มมาจากรายการ The Rapper Season สองนะครับ
Dollar down me 'cause I'm just a teen. Don't judge me but I way I look down just a pretty cover of the book เวลาดูคนไทยอย่าดูแค่ภายนอกดูไม่
ซึ่งเพลงนี้นะครับผมที่มิลลีแรปไปเขาก็คือจะพูดถึงว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอกนะ อย่าตัดสินหนังสือจากเพียงแค่ปกหนังสือให้ดูแบบภายในอะไรอย่างเงี้ยให้ดูจิตใจคนเราด้วย และอีกรอบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆซึ่งถ่ายทอดได้ดีเลย นั่นก็คือรอบ Play-off นะครับ รอบ Play-off ของมิลลีเนี่ย จะมีการพูดถึง ประเด็นของ ความรักในวัยเรียนนะครับ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสอง part ด้วยกัน
สีสันจากที่ฉันนั้นน่ะเธอแค่สีเทา สัญญาที่ทุกลมหายใจ อุปสรรคใดๆไม่กลัว ทุ่มเทให้เธอได้ทุกอย่างยกให้หมดทั้งใจยอมให้หมดทั้งตัว
สำหรับ part แรกนะครับมิลลิจะพูดถึงความรักแบบหวานๆใสๆคือยอมทำทุกอย่างได้เพื่อความรักอะไร
พันกับกรอกบอกว่าจริง ความจริงที่โยนทิ้งไปทำให้กายใจเพื่อนหมดชิ้น ทุกสิ่งตัวแม่ผิดเองที่ใช้ร่างกายเป็นเดิมพันให้ยาเม็ดนี้คงทำให้ลูกไม่ได้เห็นแสงแห่งตะวัน แต่แม่ขอสัญญาในชีวิตที่ไร้ค่าขอให้ชาติหน้าเราได้มาเจอกัน
นี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของท้องก่อนวัยอันควร เป็นอะไรที่แบบว่า มันเฉียบอะมันเป็นอะไรที่เฉียบไม่ว่าจะผ่านการ action ของเขาหรือว่า rhyme ที่เขาเขียนมาอะไรอย่างเงี้ย action ที่เขาทำก็จะมีการกินยาทำแท้ง แล้วก็มีการพูดถึงว่าแฟนทิ้งเพื่อนดูถูก ถึงแม้แบบว่าเพื่อนจะบอกว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจแต่ลับหลังก็ดูถูกอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบสะท้อนหรือว่าตีแผ่เรื่องราวที่เจอได้ใน สังคมของ คนที่กำลังเรียนอยู่ได้อย่างดีเลยอะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเพลงพักก่อนที่มีการเสียดสี การพูดถึงการด่ากันในกลุ่มเพื่อนที่กำลังยังเรียนอยู่ หรือว่าสุดปังที่ต้องการให้กำลังใจว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีความสวยแม้ว่าจะแตกต่างกันสังเกตได้จากภาษาที่มิลีใช้เนี่ยมิลีจะเลือกที่ใช้ภาษาพื้นบ้าน ทั้งสี่ภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานกลางนะครับ ใช่ก็คือเหมือนเขาต้องการจะโชว์ว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ภาคไหนพูดภาษาอะไรทุกคนก็คือมีความสวยในแบบของตัวเอง
กระจกกระจกบอกคอยแน่ไฟงามสุดในแดนนี้บังหน้าบังตากะใครแน่อยู่เดมันใช่อีลาฟลอยเว
เหลืออีกสี่เพลงนะครับที่เรารู้สึกว่าเป็น masterpiece ที่แบบดีมากๆเลย เช่นไหนเล่า ในขณะที่มิลลิกำลังแต่งเพลงไหนเล่าอ่ะ คือมิลลิยังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหม แล้วท่อนที่มิลลิแรปอะ คือมันดีมาก คือมันจะสื่อว่าเหล้าอ่ะ มันช่วยบรรเทาความเศร้านะ แต่ว่าพอหายเมาอ่ะ เราก็ยังรู้สึกแย่เหมือนเดิม ทำไมเราไม่เปลี่ยนจากการกินเหล้า แล้วมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ที่คนรู้สึกแย่ ให้คนรอบข้างคนฟัง หมายถึงคนรอบข้างในที่นี้หมายถึงว่าคนที่เขาพร้อมจะรับฟังจริงๆ มันอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าการกินเหล้า อีกเพลงหนึ่งก็คือ Coyote ที่ร้องกับไททศมิตรนะครับ ก็คือจะสะท้อนตีแผ่ถึง การทำงานหรือว่าชีวิตของโคโยตี้นะครับ คือมิลลีใส่ message ที่ต้องการบอกว่าโคโยตี้เนี่ยไม่ใช่ sex object นะครับ ไม่ใช่วัตถุทางเพศ เป็นอาชีพที่ทำงานสุจริต แต่ว่าก็ยังถูกคนที่มาดูครับที่เป็นเพศชาย มีการดูถูก มีการ look down ผ่านคำพูด ผ่านการกระทำอะไรอย่างนี้เนาะ อีกเพลงนึงก็คือ Not Yet ซึ่ง Not Yet เนี่ย ถ้าแบบ not yet ที่แปลว่าไม่ใช่ตอนนี้อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่า มันถ้ามองตรงๆก็คือ not yet <laughs> ทุกคนน่าจะเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร ก็คือมิลลี่อยากจะสอดแทรกประเด็นคือ no means no ก็คือ มีเซ็กส์เมื่อพอมาอยากให้แบบคนเรามีเซ็กส์ที่ เกิดจากความรู้สึก ที่โอเคทั้งสองฝ่ายแล้วมันจะทำให้เซ็กส์เป็นเซ็กส์ที่ดีอะครับและเพลงสุดท้ายนั่นก็คืออนาคตคืออนาคตคือท่อนที่เราชอบมากก็คือเรามีสิทธิแค่คิดก็ผิดนั่นหมายถึงว่าถึงแม้ว่าประเทศไทยอ่ะจะบอกว่าทุกคนมีสิทธิในการพูดมีเสรีภาพในการพูดแต่ว่าเราก็ยังมีรัฐบาลหรือว่า อาจจะไม่ใช่รัฐบาลรัฐบูต <laughs> รัฐบูตในการ ควบคุมหรือ ควบคุม การวิจารณ์เหล่านั้นน่ะคือแค่เราพูดหรือว่าแค่เราคิดเราก็แบบเสี่ยงที่จะโดนหมายจับ หนึ่งหนึ่งสองอะไรก็แล้วแต่นะครับที่กฎหมายออกมาเพื่อที่จะรังแกประชาชนเนาะถึงแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า เขาจะโอเคกับการที่เรา วิจารณ์ตามความเป็นจริงเพื่อที่ต้องการให้ประเทศเราเปลี่ยนแปลงว่าพัฒนาขึ้นแต่เขากลับใช้กฎหมายตรงเนี้ยมาข่มเหงเราเนาะในเพลงก็คือมี message หรือ meaning ที่ตีแผ่หรือเสียดสีเยอะมากตอนนี้นะครับคือเราอยากจะบอกว่านอกจากข้าวเหนียวมะม่วงที่มิลลีเอาไปโกอินเตอร์เราอยากให้ทุกคนย้อนกลับมาดูผลงานเก่าๆของมิลลีมากๆเลยเพราะว่า ในนั้นมี message ดีมากทุกๆเพลงเลยที่มิลลีแต่งก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ยังดูมาถึงตอนนี้ยังไงก็ ไว้กลับมาคุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย